และแม่ได้ตอบกลับมาว่า เป็นเพราะโคมไฟในดวงอาทิตย์จึงเกิดแสงสว่างออกมาไงล่ะ ลูกหมียังไม่เชื่อจึงไปถามเพื่อนข้างบ้านที่รู้เกี่ยวกับเรื่องดวงอาทิตย์ เขาจึงตอบกลับมาว่า เกิดจากลูกไฟ
กาบินลงไปหาเหยือกน้ำแล้วกาก็ไปเจอเหยือกน้ำที่อยู่ที่โขดหิน ยาก็ที่จะกินน้ำในเหยือก
เอาไปกับโต๊ะ
แต่กาพยายามแล้วไม่สำเร็จ กาเลยหาก้อนหินที่อยู่ข้างๆมาใส่ในเหยือกน้ำทีละทีละก้อนทีละก้อนจน
โอ้ยกินน้อย
กา
น้อยของแม่ได้ไปถามคุณพ่อว่า คุณพ่อทำไมคุณแม่ดูเหนื่อยๆแล้วทำแถมยังพุงโตอีก คุณพ่อจึงตอบไปว่ามีข่าวดีจะบอกจอมซนดีใจ แล้วก็เลยวิ่งไปถามแม่ว่า คุณแม่ คุณพ่อบอกว่าคุณแม่มีข่าวดีจะมาบอก คุณแม่จึงบอกข่าวดีคุณจอมซนน้อยไป ข่าวดีนั่นก็คือ คุณแม่กำลังตั้งครรภ์ได้แปดเดือนแล้ว แม่กำลังจะคลอด จอมซนถามว่าเป็นน้องผู้หญิงหรือผู้ชาย คุณแม่บอกว่าเป็นน้อง
ภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทย ปู่ย่าของหนูมีอาชีพ
แตงโมและไปเจอกับลูกแตงโม ใหญ่เล็กสลับกันไป และนั่งแทะกินอย่างเอร็ดอร่อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า กินผักมากๆมีประโยชน์
ก็เข้าไปเรียนหนังสือจนกลับบ้าน พอกลับบ้าน ปุ้มทำธุระส่วนตัวเสร็จปุ้มจึงขอคุณแม่ไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุด หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ปุ้มชอบอ่านที่สุด ปุ้มจึงยืมที่ห้องสมุดมาไว้อ่าน ทุกวันทุกคืนปุ้มจึงให้คุณแม่อ่านหนังสือเล่มนี้ให้ฟังทุกวัน จนนอนหลับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรอ่านหนังสือมากๆ จะได้อ่านหนังสือคล่อง
บรรทุกคันหนึ่งแซงหน้าเขาไป แล้วแจ็คเห็นว่ามีควันสีดำที่พุ่งออกมาจากท่อไอเสีย แจ็คจึงบอกพ่อของแจ็ค
วันนี้แม่ช้างจะพาครอบครัวไปปิกนิกกัน แม่แม่ช้างจะเป็นคนไปเตรียมของหวาน และพ่อพ่อช้างไปเตรียมตะกร้า เอง และลูกของแม่ช้างจะไป ดู สวนผักที่หลังเอ้ยที่ข้าง
มันเอาปาก จะ หาทางกินน้ำให้ได้ แต่มันคิดไปคิดมา
กาลครั้งหนึ่ง มีกาตัวหนึ่ง กำลังหิวน้ำ กาตัวนั้นจึงร่อนลงไป พักที่ร่มต้นไม้ ที่หนึ่ง กาตัวนั้นได้เห็นเหยือกน้ำเหยือกหนึ่ง จึงคิดว่าจะเอาปากตัวเองเข้าไปใน เหยือกน้ำเพื่อดื่มน้ำ